พี่อยู่กับ Siam Center มาร่วม 30 กว่าปี พอมันหายไป 2 ปี เราก็อยากโชว์ในสิ่งที่เราอยากโชว์ทำในสิ่งที่เราอยากทำเป็นงาน BFW ที่รอคอย ถ้าเราอยากได้สิ่งที่เปลี่ยนไป เราต้องทำตัวให้เหมือนเด็กวันแรกที่เราเดินเข้ามา พี่รู้สึกว่าการทำเสื้อผ้าหรือการทำโชว์ทุกครั้งอะมันต้องคิดใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ เหตุการณ์โควิด มันก็ทำให้คนบนโลกนี้มันเกิดความงุนงง อย่างคนรวยสามารถจนได้ทันตาเห็น คนที่ไม่มีอะไรเลยสามารถขึ้นมาเป็นเน็ตไอดอลได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างที่สามารถจะมาใช้กับเสื้อผ้าได้ ก็เลยนำเอาความรู้สึกแบบนี้มาใช้กับโชว์ครั้งนี้ ข้างบนอาจจะหรูหรามากแล้วอยู่ดีมาปึ้งบางเบาใส่หน้า ผู้ชายแข็งแรงข้างในอาจจะเป็นกางเกงในลูกไม้ มันอาจจะได้เห็นบางอย่าง material ซึ่งไม่น่าจะเชื่อมกันได้ จากสิ่งที่ไม่ใช่กับใช่มาเจอกัน ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์เยอะคำว่า never game over เป็นชื่อของคอลเลกชันนี้เลย เกมอาจจะหยุดไม่ได้จะต้องเดินต่อไป แต่ต้องไม่เอาความสำเร็จเดิมๆมาเป็นตัวตั้ง พี่เชื่อว่ามันเป็นเหมือนศิลปะงานหนึ่งอยากให้มาดูโชว์กันเยอะๆทั้งโชว์ที่ในงานจริงแล้วก็ในออนไลน์